สำนักข่าว People Daily จากประเทศจีนลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ติดตามกระบวนการผลิตการบริหารจัดการสวนทุเรียนในพื้นที่ครับ เนื่องจากทุเรียนจากภาคใต้มีรสชาติอร่อยเป็นที่ต้องการของชาวจีน ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าว People Daily ของรัฐบาลจีนได้ลงพื้นที่ทำข่าวการบริการบริหารจัดการสวนทุเรียน กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ซึ่งเป็นที่ถูกใจชาวจีนเป็นอย่างมากสำหรับทุเรียนจากประเทศไทยจำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูก ได้ถูกขนส่งผ่านระเบียงการค้าเชื่อมทางบกและทางทะเลระหว่างประเทศสายใหม่ โดยใช้เวลาขนส่งเพียง สี่ วัน ลดลงจากเส้นทางขนส่งก่อนหน้านี้ที่ใช้เวลา แปดถึงสิบ วัน ซึ่งการขนส่งแบบใหม่นี้ไม่เพียงจะลดต้นทุน ยังช่วยลดความเสียหายระหว่างการขนส่งได้อีกด้วย โดยสถิติการส่งออกทุเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นปีที่มีสถิติการส่งออกทุเรียนสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี ไทยส่งออกทุเรียนสดมูลค่ากว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ
ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะคะว่ามาจาก สี่ ปัจจัยหลักค่ะ ก็คือความสะดวกด้านการคมนาคมขนส่งที่สามารถส่งออกสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อย จนถึง แปดร้อย ตันต่อต่อตู้นะคะ แล้วก็ต่อวันด้วยสำหรับทุเรียนจากประเทศไทยค่ะ ผู้สื่อข่าวจีนเขาได้เล่าให้ฟังนะคะว่าทุเรียนของไทยมีรสชาติที่ดี แล้วก็ได้มาตรฐานการควบคุมคุมเข้มทุเรียนอ่อน ได้มาตรฐานตามที่ประเทศจีนเขามีการกำหนดเอาไว้ ซึ่งทุเรียนจากประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสินค้าทางการเกษตรที่ถูกนำเข้าสู่ตลาดจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากผลพวงความตกลงของหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคนะคะ แล้วก็การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งข้ามพรมแดน มีการรายงานของกรมวิชาการเกษตรไทย มีการส่งออกทุเรียนสดนะคะไปยังจีนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ ส่งออกอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน คิดเป็นมูลค่า หกหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เน้นย้ำให้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรผู้ประกอบการ เข้าใจถึงขั้นตอนและมาตรการต่างๆ เพื่อรักษาและควบคุมคุณภาพทุเรียนสำหรับการส่งออกและบริโภคในประเทศให้ได้มาตรฐานครับ พร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันขับเคลื่อนจนเกิดความสำเร็จทำให้มียอดการส่งออกทุเรียนสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี